แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ตำบลลุมพีนี้นะครับ ท่านนะครับที่ท่านได้สละเวลามาร่วมพิธีเปิดดังกล่าวด้วยนะครับ ที่จะ ให้ เรานะครับในนามของแกนนำชุมชน
ท่านประยูร รัตนเสนีก็ได้มาถึงบริเวณในพิธีนี้แล้วนะคะ ก่อนจะ
ครับท่านถัดไปการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานปปส.ภาค 1ครับ
ท่านผู้แทนสำนักงานสาธารณ ต้องขออภัย
การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่รุนแรง ด้วยเพราะมีเส้น
ทั้งสองแห่ง ท่าน ผู้กำกับการท่านปลัดจังหวัด นายอำเภอ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก สำนักงานปปส.ในการเป็นกำลังใจเป็นสักขีพยานให้ เราลูกหลานของเราเนี่ย ต้องมาทำร้ายพ่อแม่มาทำร้ายญาติพี่น้อง เมื่อไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ
รวมทั้งหัวหน้าส่วนต่างๆด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยัน ความร่วมมือบนลุมพลีเราจะยืนยัน เป็นลายลักษณ์อักษร
นางนัทนิตมาลีนิสตอรีครับ ดารุณีวงหารนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลลุมพีครับ
สวัสดีครับ
ในส่วนของ ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่าน
ตัวนี้ก็เรียนแล้วตัวเล็กเนี่ย อ๋อ สาม 2 วันแล้ว <laughs> เป็นไงลูก แม่ค้าเนี่ย จะช่วยได้เยอะเพราะจะมีข้อมูลมีอะไรต่างๆรู้ว่า ทีนี้ไอ้อัดหรือที่ไหน อ๋อไปซื้อมา เหรอ
ต้นเท่าไหร่
ก็ ที่ขาดทุน ว่าไงขาดทุนด้วยเพราะ
ช่วย
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการชุดปฏิบัติการส่วนหน้าชุดในการที่จะมาทำความเข้าใจแล้วก็ทำงานร่วมกันกับชาวบ้านทั้งในเรื่องของด้านข้อมูลผู้เสพผู้ค้านะครับแล้วก็ด้านของทางกรรมการหมู่บ้านชุมชนซึ่งมีทางกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านและทางองค์การบริหารส่วนตำบลลุมพลีเนี่ยได้ดำเนินการร่วมกันเพื่อที่จะ วางกติกานะครับวางกฎกติกาในการที่จะอยู่ร่วมกันการที่จะดูแลป้องกัน กลุ่มเสี่ยงคือในของเยาวชนนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่เราให้ความสำคัญด้วยแล้วก็แน่นอนผู้ที่ เสพเนี่ยนะครับเราก็จะดึงเข้ามาในสู่กระบวนการบำบัดรักษาแล้วก็ให้ทางด้านแรงงานหรือด้านพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนำ การความรู้ในเรื่องของการ ฝึกอาชีพอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้เขาได้ มีอาชีพที่ดีซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับว่า ในพื้นที่ตำบลลุมพลีเนี่ยมีปัญหาสะสมมา พอสมควรยาวนานแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทางชาวบ้านทางผู้นำศาสนาได้มีความ กระตือรือร้นแล้วก็เห็นร่วมกันว่าปัญหานี้เราจะต้อง ทำร่วมกันแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาให้โดยเร็วเพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งปลอดยาเสพติด
มันเป็นลานนะเนี่ยหลังคาเนี่ยประสงค์ผมมาจิตเพื่อจอดรถมั่งทำบุญอะไร
อาคารหรือปรับปรุง
ปรับปรุงอาคารนะบริเวณอาคารต่อห้องเพื่อรักษาคนเจ็บ
บริเวณ